สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปาก็ จะมาทำเมนูปลาคอสนะคะ ให้แฟนค่ะ ก็จะเป็นปลาคอส นี่ค่ะ ปลาคอสน้ำลึกอะเนาะ เพื่อนๆน่าจะรู้ดี ปลาก็จะมาอบกับ อบไมโครเวฟนะคะ นี่ปาก็จะใช้ฟอยล์ตัวนี้ค่ะ อบปลาคอส ปาจะเสิร์ฟกับซอส เนย กับเห็ดแชมปิญองนะคะ นี่ค่ะ ปาก็จะใส่เนยลงไปเลย ใส่เนยลงไปทีนี้ แล้วก็ตามด้วย อุ๊ย <laughs> ปลายังไม่ตาย <laughs> มันยังดิ้นได้อยู่ปลายังมีชีวิตอยู่นะคะ เอาเนยใส่ข้างล่างปลาไอ้นี้คือแฟนปลาเขาชอบแบบนี้เนาะปลาก็จะทำให้เขาแบบนี้ เนี่ยค่ะ เพราะว่าเขา ชอบ ปลาเนี่ยเขาจะไม่ชอบให้ใส่อะไรมากมาย เพราะว่าถ้าปรุงเยอะมันจะไม่มีรสชาติ ไม่มีรสชาติปลาเนาะเขาอยากให้มันมีรสชาติปลาเต็มๆ ก็คือทำใส่แค่เนย แค่นี้ค่ะ แล้วก็ แรปแบบนี้เลยค่ะ อันนี้ก็คือปาทำตามแฟนนะคะ แฟนปาเขาพาทำ นะคะ เขาจะพาทำแบบนี้ แล้วก็ ปิดให้แบบ อย่าแรปแบบนี้เลยค่ะให้สนิทเลย แล้วเราก็ เอาไปใส่ไม ใส่โอเว่นนะคะ ปาก็เปิดไว้รอแล้วโอเว่น อบโอเว่นประมาณ น่าจะ15ถึง น่าจะ15นาที คิดว่านะประมาณเนี้ย เพราะว่าปลามันสุกง่ายค่ะ โอเคค่ะ ก็ เราเอาไปใส่ โอเว่นกันเลยค่ะ ค่ะปลาก็นำปลามาเข้าโอเว่นเลยนะคะใช้เวลาประมาณ15นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ วันนี้ปาก็จะเสิร์ฟกับมันนะคะเนี่ยค่ะมันก็มีมันแครอทนะคะ แค่นี้ค่ะ ก็ปาจะ นึ่งค่ะนึ่งมันกับแครอท แครอท ปาก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ ปาไม่ได้ไม่ roast กับโอเว่นค่ะปาจะ roast กับ หม้อนี้แบบ ทำแบบง่ายๆเลยค่ะ อุ้ย ใส่ไปเลย แค่นี้จบ รอเสิร์ฟเลยค่ะ เราก็มาต่อที่ซอสเลยค่ะอันนี้จะเป็นซอสเนยนะคะซอสเนยเห็ด แชมปิญองค่ะเนี่ยค่ะ อันดับแรกปาก็จะใส่เนยไปเลยนะคะ เลยค่ะ ใส่กระเทียมลงไปเลย หอม คนให้เข้ากัน ส่งกลิ่นหอมมาก <laughs> ตามด้วยเห็ดเลยค่ะ เห็ดแชมปิญอง แฟนปาเขาชอบเห็ดแชมปิญองสีขาว อันนี้นางซื้อมาเองนะ <laughs> นางซื้อมาเอง เนี่ยค่ะ หอมเนย นี่ก็จะเป็นซอสนะคะ ตามด้วยน้ำสต๊อกเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำสต๊อกเรา ใส่ไปเลย นี้ ซอสเห็ดของเราก็ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครมีไวท์ไวน์ก็ใส่ได้นะคะ อันนี้ปลาไม่มีค่ะ ปลาเลยใส่น้ำสต๊อก ปิดแก๊สนะคะ ตามด้วย เลมอนเลยค่ะ ลามก็ได้ อันนี้ปลาใส่ลาม ตบท้ายด้วย หอมซอยค่ะ นิดหน่อยค่ะ เพิ่มสีสันและความหอมให้กับ น้ำซอสของเรานะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จรอเสิร์ฟแล้วค่ะ หอมมากค่ะ รสชาติ อร่อยค่ะ หอมเนยแล้วก็น้ำสต๊อกค่ะ นี่ทุกอย่างก็เสร็จรอเสิร์ฟแล้วนะคะ นี่ค่ะ ปลาก็เอาปลาออกมาจากโอเว่นแล้วนะคะ น้ำซอสเต็มเลยค่ะ น้ำซอสจากเนย จริงๆแล้วเอาน้ำนี้ก็ได้แต่ ปลาอาจจะไม่เอา เนี่ยค่ะ ปลามาเสิร์ฟแบบนี้เลย นี่ ปลาก็จะตักปลามาใส่นี่เลยนะคะ เนื้อน่าทานมากค่ะ เรามาเอาซอสที่เราทำ นี่ ใส่มันลงไป เอ้ย แครอทสิ <laughs> นะคะ แล้วตามด้วย มัน potato นะคะ ที่เรา นึ่งไว้ แล้วตามด้วยพระเอกของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ น้ำซอสของเรา ใส่ลงไปเลยค่ะ ราดตัวปลาลงไปเลย น่าทานอยู่นะ นี่ไง มองไม่เห็นตัวปลาแล้ว แค่นี้ก็ได้ปลา คอสเสิร์ฟกับ เห็ดแชมปิญองแล้วค่ะ นี่ค่ะ เสิร์ฟเลย รอเสิร์ฟ เตรียมเสิร์ฟได้เลยค่ะ